ช่วงนี้การเกาะกระแสข่าวดัง หรือว่าข่าวเกี่ยวกับดราม่าการเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือ หวังเกาะกระแสคนที่มีชื่อเสียงกำลังเป็นประเด็นอยู่ในความสนใจของโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันในเชิงธุรกิจและการสร้างชื่อเสียงเพื่อนำมาซึ่งรายได้และผลประโยชน์ที่รออยู่ข้างหน้า เพื่อเปลี่ยนสถานะไม่ว่าจะเป็นสถานะทางสังคมหรือว่าสถานะทางการเงินก็ตาม อย่างที่หลายคนมักจะพูดอยู่เสมอว่าธุรกิจก็คือการแข่งขันนั่นแหละครับ และผู้ที่ให้การสนับสนุนก็มักจะให้การสนับสนุนคนที่มีชื่อเสียง หรือว่าเรามักจะให้การยอมรับกับคนที่เป็นที่หนึ่งอยู่เสมอ อาทิเรื่องกีฬาเรื่องนางงาม เรามักจะจดจำคนที่ได้อันดับหนึ่งเสมอ ดังนั้นการต้องการเป็นที่ยอมรับและการต้องการเป็นอันดับหนึ่งจึงท้าทายด้วยการแข่งขัน ดังนั้นกระแสดราม่าจึงเกิดตามมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะวงการการแข่งขันในโลกโซเชียลที่มีผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาอยู่รวมกันจากการจัดสรรโดยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เป็นโลกยุค New Normal เป็นโลกยุควิถีชีวิตใหม่ที่เราจะต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความเป็นที่หนึ่งให้ได้ ในวิกิฮาวครับได้พูดถึงวิธีการเป็นคนที่มีชื่อเสียง น่าสนใจทีเดียวที่ทีมงานวิกิฮาวได้เขียนเอาไว้นะครับ เป็นข้อมูลที่ทำให้เราได้เข้าใจในสัจธรรมชีวิตข้อหนึ่งก็คือว่าเราตัดสินใจแล้วว่าจะต้องกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงให้ได้ เพราะว่าการมีชื่อเสียงนั้นนำมาซึ่งสิ่งดีๆมากมายครับ และเราจะได้รู้ว่ามันมีหนทางมากมายที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้ หนึ่งในวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการหาความสามารถพิเศษของตัวเองให้เจอ ที่หลายคนจะเข้าใจง่ายๆก็คือการสร้างตัวตนนั่นแหละครับ จากนั้นก็ค่อยโฆษณาตัวเองและความสามารถพิเศษของเราต่อสายตาชาวโลก สร้างรากฐานให้ตัวเองจากนั้นก็ทำให้ตัวเองโด่งดังในที่สุด ในวิกิฮาวบอก ข้อแรก หาหนทางสู่การมีชื่อเสียงครับ ตัดสินใจว่าคุณอยากมีชื่อเสียงระดับไหน ชื่อเสียงนั้นมีหลายระดับ เช่น คุณอาจดังในโรงเรียนหรือที่ทำงาน อาจจะโด่งดังในจังหวัดบ้านเกิดหรือในประเทศ หรืออาจจะโด่งดังไปให้สุดโดยการไขว่คว้าชื่อเสียงระดับโลก แต่ละระดับล้วนมีข้อดีข้อเสียของมันเอง จึงขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ชื่อเสียงขนาดไหน จะดูลอยๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้สูงในข้อนี้ ค้นพบทางแก้ปัญหาที่ไม่เคยมีมาก่อน ลองคิดดูว่าชีวิตของคุณและคนอื่นๆในโลกประสบปัญหาอะไรบ้าง หากคุณสามารถคิดค้นวิธีการแก้ปัญหาหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่เคยมีใครคิดได้มาก่อน คุณอาจกลายเป็นคนดังเพราะเรื่องนี้ได้ ตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ กลายเป็นคนดังเมื่อคิดค้นเครื่องคอมพิวเตอร์ Apple ต้นแบบได้สำเร็จ ลองคิดถึงปัญหาที่ชีวิตคุณประสบอยู่ บางทีคุณอาจจะไปทำงานสายเสมอ หรือคุณเกลียดที่ต้องเดินหารองเท้าทุกวัน มีวิธีการแก้ปัญหาใดบ้างที่คุณจะสามารถช่วยตัวเองและคนอื่นจากปัญหาเหล่านี้ได้ สาม ทำตัวโดดเด่นจากฝูงชน บางครั้งคนอาจจะสังเกตเห็นคุณแม้คุณจะแค่เป็นตัวของตัวเอง หากคุณมีวิธีการทำอะไรหรือมองโลกแตกต่างจากคนอื่น กุญแจสำคัญคือคุณต้องทำตามใจและเป็นตัวของตัวเอง อย่าเปลี่ยนวิธีการทำอะไรเพียงเพราะคุณอยากจะแตกต่างหรือแปลกแยก หลีกหนีวิธีทางธรรมดา หากคุณชอบสเก็ตบอร์ด หาวิธีการเล่นแบบของตัวเองดู แทนที่จะทำตามนักเล่นสเก็ตบอร์ดคนอื่นๆ ก็หาแนวทางของตัวเองเลย อีกวิธีการสู่หนทางการมีชื่อเสียงคือการสมัครเข้าแข่งขันรายการเรียลิตี้ ความสามารถพิเศษนั้นไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับการเข้าร่วมรายการเรียลิตี้ แต่ในบางกรณี คุณอาจจะต้องพอมีความสามารถบ้าง เช่น ต้องร้องเพลงได้ ลองค้นเว็บไซต์ของรายการต่างๆดูว่า คุณจะสามารถสมัครเข้าแข่งขันได้ที่ไหนและเมื่อไหร่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการประกวดการเข้าร่วมกิจกรรมใดๆ โดยเฉพาะในยุคที่ใครก็มีสื่อในมือในโลกโซเชียลจากแพลตฟอร์มต่างๆ ยิ่งมีโอกาสสร้างชื่อเสียง สร้างตัวตนด้วยวิธีการต่างๆที่ได้กล่าวไปแล้วได้ง่ายมากขึ้นเขาบอกว่าโดยปกติแล้วการแสดงท่าทีกระตือรือร้นเกี่ยวกับรายการที่คุณไปสมัครจะช่วยให้ทุกอย่างง่ายดายขึ้น อย่าลืมด้วยว่ากรรมการตามรายการเรียลิตี้เหล่านี้มักปากจัดและใจร้าย อย่าไปคิดแค้นเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะมันก็แค่การเล่นไปตามบทบาท ถ้าเทียบเคียงกับยุคนี้ก็เล่นไปตามบทบาทของสื่อ แล้วรู้ว่าคนดูต้องการอะไร ห้า ใจดีแบบแนวๆ แม้อาจจะฟังดูขัดขัดแต่หลายคนครับ กลายเป็นคนมีชื่อเสียงขึ้นมาเมื่อได้ช่วยเหลือคนอื่นในวิธีการที่ไม่เหมือนใคร เราก็จะคุ้นๆใช่ไหมครับ ในบ้านเราก็ลองนึกถึงคนที่คุณชื่นชอบครับ เขามีวิธีการใจดีแบบแนวๆแบบใดบ้าง เช่น คนคนนั้นอาจจะบริจาคเงินก้อนโตเพื่อการกุศล การประมูลที่ได้ของสิ่งนั้นมาเพียงหนึ่งเดียว หรืออาจจะเป็นการวิ่งเพื่อการกุศล หรืออาจจะเป็นการพูดไม่รู้เรื่องในแบบแนวๆของตัวเองในการทำดี พูดแบบลอยๆ ทั้งๆที่ตอนเป็นเด็กๆ เข้าสู่วงการใหม่ๆ ก็อาจจะพูดจาฉะฉาน ถามมาตอบไปตอบด้วยความรวดเร็ว แต่พอเริ่มใช้วิธีแบบแนวๆ ก็คือแบบพูดแบบไม่รู้เรื่อง พูดแบบเหมือนเบอร์เบอร์ลอยๆ ก็ทำให้เป็นที่สนใจของคนมากขึ้น อันนี้เราก็จะเห็น กันอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับ ก็จะมีวิธีการในการเลือกใจดีแบบแนวๆที่แตกต่างกัน ด้วยวิธีที่ไม่เหมือนใคร ยกตัวอย่างชายคนหนึ่งไซเบอร์เกอร์ ซึ่งโด่งดังเพราะมีคิ้วยาวเกือบสามนิ้ว เมื่อเพื่อนฝูงแนะนำให้เขาโกนมันออก เพื่อระดมทุนเพื่อการกุศลครับ เขาตอบตกลงและกลายเป็นคนดังในบ้านเกิดที่บลูมฟิลด์รัฐอินเดียนา ข้อที่หก สร้างสถิติโลก โอ้ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องไกลตัวและไม่ง่ายเลย แต่ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการสู่การเป็นคนมีชื่อเสียง คือการทำลายสถิติโลกครับ ลองศึกษาเกี่ยวกับสถิติโลกด้านต่างๆดู และดูว่า คุณสามารถทำลายสถิติใดได้บ้างไหม จำไว้ว่าตัวแทนจาก Guinness Book อาจจะต้องเข้ามามีส่วนในการประเมินสถิติโลกของคุณด้วย และสถิติที่คุณต้องการทำนั้นต้องเป็นสถิติที่มีผู้คนให้ความสนใจด้วย ไม่ใช่แค่สถิติอย่างเดียว ข้อ เจ็ด โพสต์วิดีโอตลกๆ ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยสื่อสังคมออนไลน์อย่างในปัจจุบัน คุณอาจจะกลายเป็นคนดังได้ภายใน ห้า นาที ด้วยการโพสต์วิดีโอตลกๆที่ถูกใจชาวเน็ต โดยวิดีโอนี้อาจจะไม่ต้องเป็นอะไรที่ถ่ายทำยากเพียงแต่ต้องดึงดูดความสนใจและดูสนุกสนานเท่านั้น โดยวิดีโออาจจะแสดงภาพอะไรง่ายๆ เช่นภาพแมวคุณกำลังทำอะไรตลกๆก็ได้ คุณอาจจะโพสต์วิดีโอตัวเอง ใช้เครื่องดนตรีเล่นเพลงตลกๆ หรือทำอะไรฮาๆ ในที่สาธารณะก็ได้ ใช้ความคิดสร้างสรรค์และอย่าลืมสนุกกับสิ่งที่ทำด้วย หากตัวคุณเองสนุก คนดูก็มีโอกาสจะชอบวิดีโอมากขึ้นด้วย ต้องสนุกมาจากภายใน และมีจังหวะเวลา ที่เรียกว่าเป็น sense of humor ไม่ใช่ตลกเพราะคิดว่ามันตลกหรือว่าอยากจะทำให้มันตลก แต่มันจะต้องตลกมาจากภายในทำนองนั้นนะครับ พัฒนาความสามารถพิเศษ เลือกความสามารถพิเศษของตัวเองครับ หากคุณเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการทำอะไรสักอย่างก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี อย่างไรก็ตาม จำไว้ว่าความสามารถพิเศษที่คุณเลือกต้องเป็นสิ่งที่คุณชอบทำด้วย คุณจะต้องทุ่มเทเวลาหลายชั่วโมง เพื่อฝึกฝนความสามารถพิเศษนี้ ดังนั้นหากคุณไม่ชอบทำสิ่งนั้น คุณก็จะเศร้าเสียใจเปล่าๆ นอกจากนี้คนอื่นสามารถสัมผัสได้ว่าความสามารถพิเศษหรือทักษะใดๆของคุณ มาจากความหลงใหลต่อสิ่งนั้นหรือไม่ และสิ่งนี้จะช่วยให้คุณโด่งดังได้ง่ายขึ้นด้วย ลองนึกถึงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ เช่น ดนตรี การแสดง การเขียน หรือการวาดภาพ จำไว้ว่าคุณจะต้องขายตัวเองผ่านผลงานพวกนี้ และสร้างชื่อให้ตัวเองให้ได้ เรามักคิดว่าคนที่มีชื่อเสียงต้องประกอบอาชีพเกี่ยวกับศิลปะเท่านั้น เช่น นักแสดงหรือนักดนตรี แต่จริงๆแล้วการเป็นคนดังในด้านใดๆ ก็ทำให้มีชื่อเสียงได้ นักการเมือง โค้ชฟุตบอล นักธุรกิจท้องถิ่น หรือกระทั่งนักพยากรณ์อากาศ ก็สามารถเป็นที่รู้จักแก่คนทั่วไปได้เช่นเดียวกัน พัฒนาตัวเองจากต้นแบบที่ดี ไม่ว่าคุณอยากจะพัฒนาความสามารถพิเศษด้านใด คุณจะต้องทำให้ดีขึ้น หากเลือกศึกษาจากความเชี่ยวชาญของคนอื่น โดยคุณอาจจะลงเรียนวิชาในสาขาที่คุณสนใจ หาที่ปรึกษาดูวิดีโอให้ความรู้บนอินเทอร์เน็ต หรือทำทุกอย่างพร้อมกันเลยก็ยังได้ ลองสร้างความโด่งดังให้ตัวเองโดยอาศัยความช่วยเหลือจากคนอื่นๆดูบ้าง ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝนครับ แม้ว่าอาจจะยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าการฝึกฝนนั้น สามารถสร้างอัจฉริยะได้หรือไม่ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือยิ่งฝึกคุณก็ยิ่งจะเก่งขึ้น ด้วยตัวเลขมหัศจรรย์สำหรับการฝึกฝนที่ต้องจำให้ขึ้นใจก็คือ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง แม้ว่าคุณอาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั่งจับเวลา แต่จำนวนชั่วโมงนี้ ควรจะทำให้คุณตระหนักได้ว่าคุณใช้เวลาแค่ไหนสำหรับการสร้างความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งขึ้นมา ตัวอย่างเช่น หากคุณฝึก ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ก็เท่ากับว่าต้องใช้เวลา สองพัน สัปดาห์หรือ สามสิบแปด ปีกว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าคุณสามารถฝึกฝนได้ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คุณก็อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ภายในระยะเวลาน้อยกว่า ห้า ปี เตือนตัวเองว่าความสามารถพิเศษแท้จริงแล้วคือทักษะ หากคุณเชื่อว่าตัวเองมีพรสวรรค์อยู่แล้ว คุณก็อาจจะหยุดพัฒนาตัวเองได้ และเมื่อคุณพลาดลงที่จุดใด คุณก็จะคิดว่าเราก็แค่ไม่มีพรสวรรค์มากพอ แต่ถ้าคุณคิดเสียว่าความสามารถพิเศษนั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงทักษะ คุณก็จะคิดว่าตัวเองสามารถพัฒนาความสามารถนั้นได้ เมื่อคุณรู้สึกว่าเราไม่เก่งเรื่องนี้ ลองเปลี่ยนความคิดว่าเราก็แค่ต้องพยายามให้มากขึ้นเพื่อเรียนรู้ทักษะนี้แทน สร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเอง สร้างภาพลักษณ์ที่คุณต้องการให้โลกเห็นครับ การสร้างภาพลักษณ์ส่วนบุคคลนั้นเกิดจากการสร้างลักษณะนิสัยเฉพาะตัวขึ้นมา และภาพลักษณ์ที่คุณสร้างควรจะอ้างอิงจากลักษณะนิสัยที่คุณเป็นอยู่แล้ว คุณอาจจะไม่ต้องถึงขั้นแสดงตัวตนที่แท้จริงทุกๆด้านให้โลกเห็น แต่คุณเลือกแสดงเฉพาะจุดที่ทำให้คุณโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ลองนึกถึงคนดังที่ได้สร้างภาพลักษณ์เฉพาะในตัวเอง ตัวอย่างเช่น เชฟคนหนึ่งอย่างราเชลเรและกายเฟรรี่ ได้สร้างแบรนด์ของตัวเองจากภาพลักษณ์เฉพาะตัว ตัวอย่างอื่นๆก็เช่นบล็อกเกอร์อย่าง Joy the Barker หรือ The Pioneer Woman หรือคนดังบน YouTube อย่าง Hannah Hart หรือ The Fine Brothers โปรโมตตัวเองผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ในโลกยุคดิจิทัลสื่อสังคมออนไลน์ คือสื่อกระแสหลักที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้ คุณอาจจะโพสต์บทความหรือวิดีโอ เขียนบล็อก หรือถ่ายรูปเพื่อช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเอง เนื้อหาที่คุณจะแสดงควรจะแสดงให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ และในขณะเดียวกันก็เสนออะไรใหม่ๆให้ผู้ชมเพราะคุณคงอยากจะให้ผู้ชมกลับมาหาคุณเรื่อยๆใช่หรือไม่ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการจะโฆษณาทักษะพิเศษของตัวเอง ลองโพสต์วิดีโอที่ทำให้คนอื่นๆเห็นคุณแสดงความสามารถพิเศษนั้นๆ เช่นวิดีโอตอนคุณร้องเพลง แต่ถ้าคุณอยากจะสอนคนอื่นทำอะไร ก็โพสต์วิดีโอสาธิตวิธีการทำสิ่งต่างๆแทน สร้างฐานแฟนคลับจากคนที่สนับสนุนและติดตามคุณอยู่แล้ว การเผยแพร่เนื้อหาที่คุณสร้างต่อคนทั้งโลกเป็นเรื่องดี แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องสูญเปล่า หากคุณไม่มีใครติดตาม ขอให้เพื่อนช่วยติดตามคุณและชวนเพื่อนของตัวเองมาติดตามคุณด้วย หรือแชร์งานของคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน สร้างภาพลักษณ์ที่ชัดเจนผ่านการจัดการเนื้อหาบนสื่อสังคมออนไลน์ หากคุณใช้สื่อสังคมออนไลน์อยู่แล้ว การสร้างภาพลักษณ์ที่ชัดเจนอาจเป็นการคงเฉพาะเนื้อหาที่เข้ากับภาพลักษณ์ที่คุณต้องการจะแสดงออกไว้ในอีกมุมหนึ่ง คุณต้องคิดให้ดีก่อนโพสต์อะไรใหม่ๆด้วย ทุกโพสต์และทุกรูปควรจะเป็นที่ตอกย้ำภาพลักษณ์ที่คุณต้องการสร้างขึ้นมา ลองใช้ช่องทางสื่อที่แตกต่าง หากคุณได้สร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองแล้ว พยายามเผยแพร่ภาพลักษณ์นั้นสู่วงกว้าง การเริ่มต้นเล็กๆและค่อยๆไต่บันไดชื่อเสียงนั้นเป็นเรื่องดีกว่า พยายามตั้งเป้าหมายโดยอ้างอิงถึงความเป็นจริงและหลีกเลี่ยงไม่เล่นใหญ่จนเกินงาม ในขณะพยายามโฆษณาตัวเอง